And welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen. Tonight's action is ready to kick off with our first bout this evening at fifty-four point five kilograms between Myanmar and Thailand. Introducing our first fighter from the blue corner. He is thirty years of age, stands one hundred sixty-five centimeters tall, with a record of thirty-four fights, twenty wins, and two draws. Representing Myanmar, this is Men Ao So. Men Ao So from Myanmar. และสำหรับนักชกมุมแดงครับ อายุ สิบเจ็ด ปีจากสงขลาประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับ นักมวยคนนี้ชกมาแล้ว สี่สิบสอง ไฟต์ชนะ สามสิบหก ครั้งถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับแสงเทียน เอกเมืองนนท์ from Thailand. แสงเทียนเอกเมืองนนท์ และเชิญกรรมการของคู่นี้ครับ คุณโสพลมันมิเล
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกช่อง แปด มวยไทยซุปเปอร์แชมป์ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คุณเชื้อชายนีลการและผมมรุตคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ
อ่ะคู่แรกมาแล้วครับ สดๆจากบรรยากาศป่าตอง boxing สเตเดียมครับ ผลงานของสมนึกพัฒบุรี สิบสอง ธันวาคมครับ วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ครับวันนี้ออกสตาร์ทที่พิกัด ห้าสิบสี่จุดห้า กิโลกรัมครับ ซ้ายมือหน้าจอครับ วัย สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร แสงเทียนเอกเมืองนนท์ครับ วันนี้ลูกพี่มาเองครับ คุณเอกชัยปานพุ่มนะครับ นั่งอยู่ด้านหลังผู้บรรยายครับ นักสู้จากจังหวัดสงขลาครับแม่บ้านไกลเรือนเคียงครับ ถือว่าเป็นแดนสตอร์แล้วครับคนนี้อ่ะเดี๋ยวติดตามดูครับ เจอกับเมียนมาครับ คุณมารุต
หนุ่มใต้ใจเต็มอยู่แล้วนะครับสำหรับแสงเทียนนะครับ วันนี้คู่ชกของแสงเทียนครับมาจากเพื่อนบ้านแหละครับจากประเทศเมียนมาครับเมนอัลโซ วัย สามสิบ กะรัตนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายกิจเต็นโดม แหมเมื่อวานครับมวย hardcore มวยพันดุโอ้โหสี่คู่แรกนี่รู้สึกว่าจะต่อยกันไปแค่ห้ายกนะครับยกแรกสามคู่ยกสอง หนึ่งคู่วันนี้ครับประวัติศาสตร์มีไว้ทำลายครับคุณเชื้อชายครับ
อ่ะเป็นเรื่องของจังหวะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เวทีแห่งนี้เป็นเรื่องของเกมการต่อสู้ล้วนๆครับไม่มีเกมการพนัน ทำกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาวันนี้ได้รับการส่งเสริมจากไทยนครพัฒนาครับเรื่องของรางวัลพิเศษครับคุณมารุตครับ
กับผมก็เตะก้านคอเขาลอยศอกกลับนะครับ บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์แอนตาซินครับมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าจระเข้ฟาดหางครับแม่ฉิวเฉียดไปมาหลายคนเลยครับถ้าทำได้ก็รับไปเลยครับ
ครับ
สามหมื่น บาทจากแอนตาซิน
สังเวียนแห่งนี้ช่องแปดแห่งนี้มีแล้วนะครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับ ขาดแต่จระเข้ฟาดหางเท่านั้นครับถ้ายาก สามหมื่น หน้าที่ของอาจารย์โสพลครับบนเวที เตี้ยสั้นกว่าเยอะครับทางด้านนักมวยจากเมียนมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกับหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ
ประสบการณ์ชีวิตนี่เมนอัลโซนี่น่าจะมากกว่าแล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นประสบการณ์บนสังเวียนเลือดนี่แหมน่าจะพอๆกันเลยครับ
ครับ สายมือครับตัวแทนของคุณเอกชัยปานพุ่มนะครับ ชิกกี้ชิดท่าใหม่ครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านของแสงเทียนเอกเมืองนนท์ นี่คนรุ่นใหม่ครับทีมงานของ เอกชัยปานพุ่มหรือว่าเอกเมืองนนท์นี่เป็นเพื่อนรักของหนุ่มน้อยนะครับเพื่อเข้ามาสนับสนุนวงการมวยครับ อ่ะเดี๋ยวดูคู่แรกครับวันนี้ มวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับนวมเต็มๆครับ มีแตกมีนับมีน็อกมีรางวัลพิเศษแน่นอนครับ นี่ครับ คนที่ขึ้นไปบริกรรมคาถาก็ต้อง สวมแมสนะครับ ฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยสองเข็มตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยไม่ประมาทครับยังเป็นระบบปิดอยู่นะครับนี่บรรยากาศสดๆครับจากป่าตอง boxing สเตเดียม แม่กางเกงอาจจะหลวมครับ
นี่ครับโฉมหน้าของเมนอัลโซครับ
อ่ะแก้ซะหน่อยครับ
เจ้าตัวนี้เขียนใบประวัตินะครับบอกว่าหมัดผมหนักเหลือเกินครับ วันนี้กะจะต่อยให้ทางด้านแสงเทียนล่วงให้ได้
อ่ะก็อย่าเผลอนะครับ อ่ะพร้อมเรียบร้อยครับ บนเวทีครับคู่แรก ซ้ายกับขวาครับโอ้โหได้ช่วงเหลือเกินครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น่าจะเป็นครั้งแรกของแสนเทียงเอกเมืองนนท์ครับคุณมารุต
ไม่ตื่นเต้นสักอย่างแน่แม่น่าจะได้ดูดีเลยครับโอ้โหแข้งซ้ายหน้าครับ
โอ้ย แม่ลากมาจากสงขลาเลยครับ
แม่เมนอัลโซนี่ทางเลือกไม่เยอะครับต้องเดินติดอย่างนี้แหละครับติดวงใน
หมัดหนักต้องกล้าต่อยนะครับ โดนแข้งเยอะๆจะเป็นหนักหมัดครับไม่ใช่หมัดหนัก แม่แล้วมวยหันหน้าเข้าหากันด้วยครับ
ชวนบูชวนทะเลาะก่อนเลยครับเมนอัลโซ ซ้ายกับขวาครับ โอ้โหไม่ยอมให้ตีง่ายๆครับทางด้านของแสงเทียน ต้องมาดูครับวันนี้จะใช้กลยุทธ์แบบไหน ต่อยหมัดโครม ชิงออกก่อนเลยครับ
โอ้ยต้องระวังครับ เตะซ้ายไปนี่ขว้างขวามาเลยครับ รามาสูรขว้างขวานแต่ว่าทางด้านของเมียนาโซนี่ขว้างขวาครับเอาละครับเดี๋ยวดูครับ ยืนกว้างๆเปิดชายโครงอย่างนี้แม่มันน่าเตะเหลือเกินครับ โอ้โหกาดมวยนี่แม่ ด้านหลังตะโกนมาเป็นภาษาสงขลาเลยครับการข้อการข้อครับ
อ่า
เตะได้หรือเปล่าครับ
ถ้าทำได้ก็รับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินไปเลยครับ
นี่ครับมวยไทยไร้พรมแดนจริงๆครับเหนือกลางอีสานใต้ออกตกต่างแดนก็เป็นเพื่อนกันได้ครับ เก่งกีฬามวยไทยครับมาเจอกันครับอยู่กันคนละประเทศโอ้ยยกเข่าถึงกระโดงคางเลยครับ มาดูอ้าวแตกหรือเปล่าครับแตกหรือเปล่าคุณมนุษย์
โอ้มีอะไรแดงๆครับบนหน้าผากค้รับ
โอ ยโดนตรงไหนครับ มาแล้วครับ โอ้โห มองไม่ชัดว่าโดนอะไรครับแต่ตอนนี้โดนแข้งข้ามศีรษะไปแล้ว
อ้าวมีสิทธิ์ครับทางด้านของแสงเทียนครับขอแม่นๆครับเล็งแม่นๆ
เอาแล้วครับ
ในขณะที่เมนอาโซตอนนี้แตกแล้วครับ
ได้ใจแล้วครับได้ใจแล้วครับแสงเทียน มีรอยยิ้มแล้วครับเมื่อสักครู่ยังหน้าตึงๆเครียดเครียดอยู่ครับอ่าครับพี่หมอส จากถลางได้ทำงานแต่หัววันเลยครับ
โอ้โหเพิ่งผ่านไปสองนาทีครับวันนี้พี่หมอได้มาตรวจบาดแผลแล้วครับยังได้ครับไม่มีปัญหา
อ่าครับ ยังมองไม่เห็นนะครับว่ากว้างตื้นหรือเปล่าหรือลึกขนาดไหนครับ โอ้โหแข้งหน้าของแสงเทียน พยักหน้าเงือกๆเลยครับเอาแล้วครับ โอ้โหเตะกระเด็นเลยครับเอาครับ แม่เชิญชวนครับ กระโดดเตะโดนก้านคอแม่ ไม่เต็มข้อครับ
วันนี้น่าจะมีอะไรดีๆเลยครับคุณเชื้อชายครับ
แม่
เฉียวไปเฉียวมาหลายครั้งแล้วครับแสงเทียนโอ้โหแต่ว่าต้องระวังขวาครับเมนอัลโซ
หมด โอ้แกคว้างมาจากเมียนมาเลยครับ มาจากกรุงย่างกุ้งหรือเปล่า
ยิ่งต่อยยิ่งมั่นใจเลยครับแสงเทียนครับดูจากการกาดมวยครับขย่มเข้าหา
โอ้ ดูโยกครับ
โอ้โห
ดูโยกมันกับจังหวะเตะเตะชาวบ้านบนบนเวทีครับถูกกฎหมายเอาเดี๋ยวมีโอกาสก้านคอครับแบบนี้ แม่ซ้ายกับขวาลงล็อกเสียด้วยครับ
แข่งซ้ายแรงนะครับทางด้านของแสงเทียนเอกเมืองนนท์ครับ พักกันสักครู่ครับโอ้โหมันจริงๆครับคู่แรกวันนี้ กลับมาที่ป่าตอง boxing สเตเดียมครับวันนี้เปิดหัวคู่แรกครับแสงเทียนเอกเมืองนนท์กับเมนอาโซจากเมียนมาครับโอ้โห มีแผลแตกแล้วครับทางด้านของนักมวยเมียนมาเดี๋ยวต้องมาดูบริการภาพช้าครับโดนตรงไหนครับ
มองไม่ทันนะครับแม่จังหวะสาดเข้าหากันพอดีครับซ้ายคนหนึ่งขวาครับ โอ้แกคว้างมาจากกรุงย่างกุ้งเลยครับนี่ปักศอกไม่รู้ลูกไหนครับนี่ครับโดนแข้งเข้าไปครับ ตัวเล็กใจถึงโอ้ยนี่ครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ โอ้โหดูไม่ทันจริงๆครับยอมรับว่าดูไม่ทันครับไม่รู้โดนช็อตไหนนะครับที่แตก นี่ครับเตะกระเด็นเอียงไปเลยครับหวดไปกลางหลังอีกทีหนึ่ง หันมาเจอก้านคอครับ แม่ยังไม่เข้าโฟกัสครับคุณมารุต
ชวัดเฉวียนไปมาแล้วครับทางด้านของแสงเทียนครับ ลุ้นกันต่อยกสองครับ ห้าสิบสี่จุดห้า กิโลกรัมครับ คู่แรกวันนี้ โอ้เตะซ้ายเถิดเทิงจริงๆครับทางด้านของแสงเทียน แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระวังหมัดขว้างหมัดขวาของเมนอัลโซด้วยครับ ว่ามาแรงๆโอ้โหตอนนี้ครับน่าจะเสี่ยงหมัดแล้วครับ
ถ้าเป็นมวยโคราชเขาเรียกว่าหมัดขว้างควายครับ แต่นี่มวยจากเมียนมาครับ เอาครับ
แม่ยังล็อกไม่อยู่ยังคีบไม่อยู่ครับ ทิ้งมาทั้งตัวเลยครับโอ้โหแกต่อย
แก ลุยแหลกจริงๆครับเมียนาโซ แม่ทรงอาจจะไม่สวยแต่ว่าบูแน่นอนครับ เลือดก็ไหลรินออกมาแล้วผ่านหน้าผากแล้วเอาครับ แม่กวักมือเรียกเลยครับแสงเทียนเอา กระเด้งหน้ากระเด้งหลังครับ
กาตัดสีข้างชายโครงเลยแหละครับโอ้โหหมัดขวาครับแต่ว่าเข้าไปก็เจอเข่าครับหมัดต้องแลกกับเข่า
แม่นึกถึงหลักหายเลยครับทรงแบบนี้ นึกถึงหลักหายมนุษย์ต่างดาวเลยครับ ดึงสวนแม่ไม่สวนครับ โอ้โหเจอแข้งอีกแล้ว มีหน้าที่เตะอย่างเดียวครับแสงเทียน มาครั้งแรกมาครั้งแรกเอาเตะให้รู้จักไปครับ
เอาละครับมาลุ้นหมัดของเมอัลโซครับ โดนทีไรแม่ก็เริ่มสะท้านแล้วครับตอนนี้ โอ้มั่นใจครับตอนนี้เกิดว่าโอ้โหเจอหมัดขวาเหมือนกันครับ
โอ้โห
แต่ว่าสู้ครับทางด้านของแสงเทียน
จัดเต็มจริงๆครับทั้งแสงโอ้ย แม่ลูกนี้กล้าหลบแข้งเลยครับ
ต้องย่อหลบเลยนะครับ ถ้าดึงเนี่ยอาจจะไม่พ้น อย่างสืบเข้าหาครับแสงเทียน ยิ่งต่อยยิ่งมันครับโอ้โหเจอลำตัว
เอาครับ มีบวกเหมือนกันครับต่อยหน้าอกต่อยขั้วหัวใจ นี่ครับโอ้โห หันมาส่งยิ้มให้ลูกพี่นะครับแสงเทียน
แม่แกรู้แกแล้วครับเมนาวโซครับมาใกล้ๆนี่แกนั่งเชือกเลยครับ
เอาครับ ต้องเสี่ยงแล้วครับมินาโซเสี่ยงแล้ว แม่หลบครับโอ้โห แม่นอนชมเพดานไปแล้วครับ
ยังไม่ได้โดนอาวุธนะครับ โอ้โหดูครับดู
อุ้ย
โดนซ้ายแม่แต่ละทีครับ เริ่มจะลุกช้าแล้วครับ เร่งมาแล้วครับเร่งในชุดนี้โอ้โหไม่ไหวครับ
โอ้ไม่ไหวครับดูแล้วอาการไม่ไหวแล้วครับ
สะสมครับ
แม่ ไม่ไหวครับดูอาการแล้วแม่โดนหนักๆทั้งนั้นนะครับ
เรียบร้อยครับ นับสิบไปเรียบร้อยครับโอ้โหก็โดนสะสมมาแล้วครับทั้งแข้งทั้งเข่าครับ
อืม
หนักจริงๆครับซ้ายของแสงเทียน
แล้วแกก็ฉลาดนะครับแสงเทียนไม่ทำอะไรเลยครับแข้งอย่างเดียวครับ ของฝากจากสงขลานะครับเด็กคนนี้ วัยสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรอ่าฟื้นแล้วนะครับ แม่ต่อยมวยคาดเชือก อยู่แถวเมียนมาอยู่แถวย่างกุ้งนี่หนักกว่านี้เยอะครับ แต่ว่าวันนี้หนักจริงๆครับ ดูครับแข้ง กระเด็นกระดอนจริงๆครับ ดูครับฉลาดครับแสงเทียนรู้ว่าเป็นมวยหมัดก็เตะศาสตร์ไปก่อนอุ้ยจบด้วยเข่าลูกนี้ครับเต็มกรามครับไม่ไหวครับ น็อกเอาไปเลยครับ
ก็น่าจะหายใจไม่ทันเลยครับตั้งแต่แข้งเลยครับแต่ว่าเจอเข่าปั๊มเข้าไปลูกนี้ก็เป็นการเรียกว่า ย้ำเลยครับ ด้วยชัยชนะน็อกเอาท์ของแสงเทียน โอ้โห ลูกส่งท้าย คอพับคออ่อนลงไปเลยครับเมนอัลโซ เอาละครับพบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
And in fight number one here, ladies and gentlemen, we have our winner by way of knockout in round number two from the red corner, Thailand. แสงเทียนเอกเมืองนนท์ครับเป็นผู้ชนะในคู่แรกวันนี้นะครับผมโอ้โหดุดันเหลือเกินครับ แสงเทียนจากสงขลานะครับผมมาเต็มจริงๆนะครับผมบอกว่าเมื่อคืนนะฮะมวย hardcore มวยพันดูนะฮะสามคู่แรกน็อกในยกแรกหมดเลยนะน็อกยับเลยนะฮะเมื่อคืนวันนี้จะมีเหมือนกันหรือเปล่าที่ซูเปอร์แชมป์ของเราครับรอติดตามให้ดีนะครับผมคู่หน้าก็มีลุ้นน็อกน็อกหรือว่านับเหมือนกันนะฮะอามีโฮเซนคามารีจากประเทศอิหร่านนะครับผมรู้จักกันดีครับคนนี้ออกอาวุธได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำด้วยครับแต่จะผ่านไอ้หนูใจเกินร้อยสไตล์บูไม่ถอยจากจังหวัดภูเก็ตนี้ได้หรือไม่ครับอายุแค่สิบห้าปีแต่พร้อมแลกตลอดเวลาครับติดตามให้ดีครับคู่สองสักครู่เดียว
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์